ช่องนี้ชื่อว่า champX tv C H A M P X ตัวใหญ่เว้นวรรคทีวี อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับ ไออีไอฮิ กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยสักหน่อยแห่งเมื่อกี้นี้เป็ดเกิดแล้ว แล้วผมตีไม่ทันผมยังไม่ดู damage เลยสักครั้งเลย เป็ดเกิดอุตส่าห์เป็ดเกิดแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ เราตีไม่ทันก็ไม่เป็นไรเพราะเรามีเงินเจ็ดสิบล้านไม่รู้หายไป เรา เพราะวันนี้มารีวิวสามดาบกันนะครับ หรือในภาษาอังกฤษ เขาเรียกว่าทวีคาตานะ ทวีแปลว่าสาม คาตานะก็แปลว่าดาบเออให้ความรู้สักหน่อย ก็ มาดู โอ้ย มารวมความทวีคาตานะคาตานะแปลว่าดาบทวีแปลว่าสามก็สามดาบก็ของโซโลนะ แต่เกมนี้ ทำแบบ ไม่ใช่สีสามดาบของโซโล แต่ skill คือของโซโล ก็ ไปเลย ก่อนแรกก็ต้องขึ้น บอกที่ซื้อก่อนที่ซื้อ เออ ลืม นี่นี่เจอละ ก็ มาดูวิธีสังเกตก็คือ อยู่หน้าบ้านสองหลังแบบนั้นเลย แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ แล้วมันก็จะอยู่หลัง เกาะนี้ด้วย ก็คืออยู่หลังท่าเรือ ของ ภูเขาอันบัลเลอร์เทอร์ เนี่ย ก็จะอยู่ข้างหลังแบบนี้ จะอยู่ใกล้ที่ซื้อกระปุก หรือเดินสักจานที่ภาษาไทยพูดอย่างนี้ ก็วิธีซื้อก็กดไปสามดาบแบบนี้ก็ขายหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านไม่ใช่ ผมตอนแรกผมเข้าใจผิด ที่ว่ามันขายหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านฮะ ก็มาดู skill เลยก็ เอาไปได้ตัน ซอส แต่ไม่เป็นไร ก็ตีคือ คือเอา คือตีทีละดาบแล้ว แล้วก็หมุนตัวตี ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ที่เจ้าทำได้ ไม่มีใครโหดๆมาให้ลองตีเลย นอกจากบอสเป็ดที่มันโหดเกินกว่า มาดู skill เลย ตีตรงนี้ ตีตรงนี้ แล้วก็หมุนตัว ไม่ได้ มันจะหมุนตัว ก็ คือตีแบบนี้เลย มันจะหมุนตัว เอ้ย มีแอบทำแบบกาวบาทด้วย ไม่เกิดอะไรขึ้นก็เป็นแบบนี้แหละ ซึ่งสามดาบก็มีสอง skill ก็ skill แรกกด E ก็คือการพุ่ง เป็นนี่ ดูมันนะครับ นี่แบบนี้เลย เอาใหม่เอาใหม่ เอา นี่แบบนี้เลยโคตรสวยเลย ส่วน skill เอ้ย อะไรวะ อีกแล้วผลน้ำแข็งใช่ไหม นี่แล้วก็คือ skill R ก็คือการ หมุนตัวเป็นพายุ ส่วน T กับ F ก็ไม่มี นะครับ แต่ก่อนแรกต้องดูวัตถุ สีฟ้านั่นมันคืออะไร เฮ้ยผลแซน หรือเปล่า ใครว่าทีมผลแซนว่าแถวนี้หรือเปล่า ผลแสงผลแซนหรือผลกุระ ถ้าใครอยากรู้ skill ผลแซนก็ ก็ไปดูคลิปหลังๆได้เลย โอ้โห ผลมาเรีย ผลมาเรียเรายังไม่อัพเรายังไม่รีวิวเลย ก็คลิปนี้มีแค่นี้นะครับผม ก็ต้องจับไปแค่นี้ เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไป bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย คลิปละช่องเราจะเริ่มตัดต่อมากขึ้น นะครับ พยายามแล้วนะ bye bye